ดวงชะตาชาวราศีเมษครึ่งปีหลัง เป็นจังหวะชีวิตของการเริ่มต้น คุณต้องตั้งสติไม่ประมาท คุณจะสามารถลงหลักเสาเข็ม อันจะเป็นมหามงคลชัยไปสู่ความสำเร็จอย่างรุ่งโรจน์ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ชีวิตคุณจะรุ่งโรจน์ไปสู่ความมั่นคงแบบปักหลักฟันธง คุณที่เกิดในราศีเมษคุณต้องเข้าใจก่อนว่า เวลาผมจะวิเคราะห์ดวงชะตา ผมก็เอาดาวมาดู นะเนี่ยดาวมาดู ทั้งดวงดาวที่เป็นดาวย่อยดาวหลักนะเนี่ยเนี่ยดาวหลัก ดาวหลักก็คือมีดาวนะเนี่ยดาวหลักนะดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์ดาวราหูเป็นยังไงนะ อ่าดาวย่อยอ่ะก็เป็นดาวอ่าเนี่ยดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร ดาวพุธดาวศุกร์เห็นไหมเนี่ยผมก็ต้องทำอย่างเงี้ยไว้ครึ่งปีจะเป็นยังไง มันไม่ใช่อยู่ๆมาพูดก็พูดแบบมโนไม่ใช่ มันมีหลักวิชาอยู่ เพราะฉะนั้นตามหลักวิชานะ ท่านที่เกิดในราศีเมษดาวประจำตัวคือดาวอังคาร คนเกิดราศีเมษคือคนสู้ชีวิต สู้ด้วย ความขยัน เพราะดาวประจำตัวของชาวราศีเมษคือดาวอังคารโหราศาสตร์มีหลักกล่าวไว้ชัดว่ากล้าแข็งขยันให้ทายอังคาร ทีนี้มาไล่ดูแล้วในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยดาวอังคารจะมีการโคจรเดินหน้า มีทั้งตำแหน่งดีตำแหน่งร้าย เรือนดี เรือนร้าย กับชาวราศีเมษ มันมีความหมายอะไร เอาสังเกตนะ ตั้งแต่วันที่สองมิถุนาที่ผ่านมานะครับ จนถึงวันที่สิบสามกรกฎาคม ดาวประจำตัวของชาวราศีเมษโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี แปลว่ามั่นคง ทับเรือนตน คุณที่เกิดในราศีเมษต้องรู้ไว้ซะ ช่วงนี้แหละ ช่วงนี้จนถึงสิบสองกรกฎาคม กลางเดือน หน้า คุณจะต้องตั้งหลักลงมือเริ่มต้น ขยัน ลุก ลุย อย่าท้อแต่พอหลังจากวันที่ ยี่สิบหก สิงหาดาวอังคารจะยกเข้าสู่ราศีมิถุน นะไม่ได้มีตำแหน่งอะไร ไม่ได้เสียแต่ก็ไม่ได้ดีเด่นอะไรที่พอจะมีกำลังอะไร เข้าใจยัง แล้วพอหลังจากวันที่สิบเก้าตุลาอันนี้น่าเป็นห่วงแล้วสิบเก้าตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ ยาวๆไปเลยเนี่ยดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีเมษจะโคจรมีตำแหน่งเป็นนิจในราศีกรกฎแปลว่าเสื่อมหมดแรงอ่อนกำลัง ในทางโหราศาสตร์เขาจะมีดาวมีวิชาโหรว่าเรื่องเรื่องของดาวเด่น เรียกว่าอุดมหาอุดแปลว่าสว่าง อุจจะนะไม่ใช่อุตมะอุตมะคือตอเต่าอุจจะคือสะกดด้วยจอจานแปลว่าสว่างไสว ในทางโหรเนี่ยโหรเราเนี่ยหรือบรมครูโหรเพ่งมองดาวบนท้องฟ้าและเห็นดาวสว่างไสวคือมีกำลัง เพราะฉะนั้น ในตำแหน่งตรงกันข้ามกันเรียกว่านิดคือดาวอับแสง ดาวหมดแรงดาวหมดกำลัง ดังนั้นในตั้งแต่วันที่ สิบเก้าตุลาคมเป็นต้นไปสี่สิบห้าวันดาวอังคารจะวิปริตหลายสถานทั้งเป็นนิดนะทั้งมีตำแหน่งพักองศาในช่วงปลายปีมนยี่สิบกันยายนวิปริตมนว่าเดินหน้าถอยหลังนะหมุนนะพักองศาแปดธันวาคมนะ ปลายปีเลยเพราะฉะนั้นเองเนี่ย จึงเห็นได้ว่า ชาวราศี เมษจะต้องตั้งสติไง ว่าดาวมันไม่ได้โคจรเป็นปกติโดยทั่วๆไป มันยังส่งไปถึงดวงเมือง สถานการณ์บ้านเมืองถ้าเกิดจะถามว่ากลางปีนี้เป็นไงบ้างยังไม่เป็นไรหรอก <laughs> โดยตำแหน่งโดยหน้าที่โดยอำนาจต่างๆยังไม่มีใครหลุดหรือมีปัญหาอะไรอะไรหรอกแต่เดี๋ยวพอไปปลายปีนะตั้งแต่ประมาณเดือนที่ผมได้กล่าวถึงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยจะมีปัญหา ถ้าจะมีปัญหามีตัวนั้นเพราะดาวประจำตัวดวงเมืองด้วยคือราศีเมษเกิดดวงเมืองเกิดราศีเมษใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณก็เกิดราศีเมษดังนั้นคุณรู้แบบนี้คุณจะทำไงหนูกลัวจังเลยจะไปกลัวอะไรพอเรารู้ไว้ก่อนไงรู้ไว้แล้วเราก็ต้องตั้งสติไม่ประมาทช่วงนี้อย่าไปรอเราต้องยอมรับตอนนี้มันเกิดวิกฤตในเรื่องของการค้าการขายเพราะอะไรคนมีสตังค์เขาไม่ยอมใช้สตังค์ไงเขาไม่เขาเก็บเงิน ใช่ไหมตอนเกิดโควิดมีคนใช้จ่ายมากกว่านี้จริงไหมไปถามร้านค้าเลย คึกคักมากกว่านี้แม้ว่าเดินไปนั่งไม่ได้ก็สั่งมากิน นะตอนนี้ไม่ซื้อไม่ใช้ไม่จ่ายคือไอ้คนมีตังค์มันไม่จ่ายไง <laughs> เรื่องเรื่องเป็นงี้เพราะอะไรผมจะพูดให้ฟังนะมันก็มีผลมาจากการบริหารบ้านเมืองอะ ผู้บริหารบ้านเมืองต้องสร้างแรงจูงใจ นะ แรงจูงใจในการกินใช้จ่าย คุณจำได้ไหมผมไม่อยากไปเชียร์อะไรเขาหรอกนะสมัยที่รัฐบาลยุคคุณทักษิณยุคต้นๆน่ะนะบ้านเมืองตอนนั้นเหมือนจะแย่แต่แกบอกเหมือนให้คนมีกำลังใจอ่ะสู้ต่อไปต้นผมจะทำโครงการนี้จะช่วยคือมันคนก็อยากกินอยากใช้อยากจ่ายคือบรรยากาศมันคึกคักอ่ะบางทีมันไม่ได้คึกคักจากสภาวะโดยรูปการแต่มันเป็นสภาพจิตใจของคนแล้วก็ลงมาทุ่มมันเลยทำให้ที่ร้ายกลับเป็นดี ตอนนี้สภาพจิตใจคนเหมือนไม่อยากใช้ไม่อยากจ่ายเซ็งหงองหงอยเหงานี่สภาพเป็นงี้เพราะนั้น เราเนี่ยซึ่งรู้ดวงรู้ดาวเราต้องตั้งสติยาราศีเมษเนี่ย สถานการณ์การเงิน คิดดูแล้วโดยองค์รวมเนี่ยดาวการเงินของชาวราศี เมษเนี่ยดูจากดาวศุกร์ ดาวศุกร์นับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมคือกลางปีนี้เป็นต้นไปวันที่เก้ากรกฎาคมดาวการเงินโคจรเป็นราชาโชคไปเดือนหนึ่ง สองสิงหาคมดาวการเงินยังโคจรอยู่ในภพปุตตะราศีสิงห์มันก็น่าจะดีนะแต่มันถูกดาวเสาร์เล็งไงดาวเสาร์ที่จรอยู่ราศีกุมเนี่ยเล็ง ศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรู ไม่ใช่แปลว่าศุกร์กับเสาร์ทะเลาะกันนะมันแปลนิทานชาติเวรว่าเรื่องโหราศาสตร์หลักวิชาดาวสองคู่นี้ดาวสองดวงนี้คู่นี้คือศุกร์และเสาร์ถ้าเจอกันเช่น อาทิตย์ผิดอังคารพุธอันธพาลวิวาทราหูศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูจันทร์กับครูเป็นอริต่อกันมันเป็นโครงวิชาหลักวิชาว่าดาวดวงใดจะเอกันแล้วมันจะทำให้เกิดมีปัญหาและมีปัญหาเรื่องใดก็ต้องมาดูว่าไอ้ดาวดวงดังกล่าวนี่ที่ว่านี้เป็นดาวเจ้าเรือนอะไรดาวศุกร์ดวงดังกล่าวเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีเมษเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความรักคู่ครองของชาวราศีเมษดังนั้นเมื่อดาวศุกร์จะเอกกับดาวเสาร์จึงมีกรณีของการขัดแย้งมีปัญหาในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเงินและความรักหุ้นส่วนอย่างนี้เป็นต้นพอเข้าใจไหม แปลว่าจากนี้ไปในห่วงที่ชาวราศีเมษจะต้องระวังก็คือตั้งแต่วันที่สองสิงหาเป็นต้นไปจนถึงประมาณยี่สิบหกสิงหา เดือนหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามที ในวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาเนี่ยดาวการเงินจะโคจรเป็นนิด แปลว่าเสื่อมหมดแรงเนี่ยแต่มันได้เป็นอุดมเกณฑ์ได้เป็นเกณฑ์ที่สำคัญ เพราะดาวที่โคจรเข้าเรือนอริของราศีปัสสาวะเนี่ยมันได้เป็นอุดมเกณฑ์ มันแปลว่าอะไรจะแม้จะเสียแต่ก็มีทางได้ ไปอีกหนึ่งเดือนนะครับยี่สิบเอ็ดกันยายนดาวการเงินโคจรเข้าเป็นเกษตราธิบดีแต่เป็นพินทุบาทแปลว่าได้มากจ่ายมากไปเดือนหนึ่ง พอเข้าเดือนตุลาคมสิบหกตุลาคมดาวการเงินทั้งเป็นประและเป็นมรณะไปเดือนหนึ่ง คุณจะเริ่ม ลืมตาอ้าปากได้เงินเป็นกอบเป็นกอบเป็นกำก็ต่อเมื่อเข้าวันที่เก้าพฤศจิกายนไปแล้ว นะครับดาวการเงินของคุณจะโคจร ได้ตำแหน่งที่ดีคือดาวศุกร์นะ เป็นมหาจักรอยู่ในราศีธนู นี่เป็นงี้เพราะฉะนั้นตั้งแต่เก้าพฤศจิกายนแปลว่าส่งท้ายปีเก่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวราศีเมษในเรื่องการเงิน ความรักหุ้นส่วนการงานโดยองค์รวมยังพลิกฟื้นกลับคืนมาดีแปลว่าตลอดเส้นทางจะร้ายจะเป็นอะไรก็ตามทีสู้อย่าหมดแรงหมดกำลังเรารู้จุดจบเหมือนที่ผมรู้ชีวิต ว่าผมจะมาถึงจุดนี้และระหว่างทางผมลากเลือดไหมหรือราบลื่น ผมลากเลือดแต่ผมรู้วันนี้ไงผมเลยสู้คุณก็เช่นเดียวกันต้องมีสิ่งนี้อยู่ในดวงจิต เรื่องของการงานในชีวิตจะดูแลว่าคุณชาวราศีเมษต้องรู้ว่าดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวเสาร์ ดาวเสาร์เนี่ยนะ เลขเจ็ดนะ โคจรอยู่ในเรือนลาภะ นะ ตั้งแต่มีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกคือปีที่แล้ว และอยู่ยาว จนถึงสิบเก้าพฤษภาคมปีหกแปด กัมมะลาภะ กัมมะแปลว่างานลาภะแปลว่าลาภ แปลว่า จะมีลาภอันเกิดจากการลงมือทำงาน จะมีลาภอันเกิดจากการลงมือปฏิบัติหน้าที่ ที่เหนือกว่าใครๆ ถ้าเราทำอะไรเท่าเขามันจะไปได้ไงมันก็มีคู่แข่งเยอะแยะ นะ ผมเจอคนมามากมายรวมถึงตัวเองเป็นคนนอนน้อยทำงานมากมาตลอดชีวิตและก็รู้จังหวะชีวิตช่วงไหนที่ดียิ่งทุ่มสุดชีวิต นะอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นคุณต้องรู้ไว้ก่อนโอกาสโดยองค์รวมภาพใหญ่เนี่ยมันดี แต่มันก็มีดีมีร้ายเพราะ หลังวันที่หนึ่งกรกฎาคมจนถึงสี่พฤศจิกายนดาวประจำเรือนการงานโคจรพักองศาแปลว่าโคจรถอยหลังในทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าพัก หมอดูบางคนก็ทายว่าร้ายแต่ตามความหมายของอาจารย์อาจารย์ทายว่าดี ดาวพักแปลว่าดาวมีกำลังดาวพักแปลว่าดาวโคจรช้ากว่าโลก ให้เราเหมือนกับรถไฟอ่ะเราจะขึ้นรถไฟอ่ะรถไฟวิ่งไปข้างหน้าเร็วๆเราขึ้นไม่ทันอ่ะ ถ้ารถไฟถอยหลังมารับเราได้ก็ดี เพราะนั้นจะเป็นโอกาสของคนทำในเรื่องงานสำหรับชาวราศีเมษ สรุปเรื่องการงานชาวราศีเมษหาให้เจอว่าชอบอะไร คุณจะชอบอย่างเดียวไม่ได้นะจะต้องมีองค์ความรู้รอบด้าน นะไม่ใช่เขาเห็นเขาขายอาหารดีก็อยากขายเห็นขายขนมดีก็อยากขายไม่ใช่ อันแรกชอบนั่นน่ะใช่ แต่มาลงมือศึกษาดูยังทดลองดูยังหาข้อมูลยังไอ้ที่เขาทำอยู่มันมีกี่เจ้ามีมีกี่รายและที่เขาประสบความสำเร็จอ่ะเขามีรสชาติยังไงไปลองนั่งกินนั่งดูหลายๆวันหลายๆเวลายังว่าเขาทำอย่างไรเขาพูดไงกับลูกค้าเขาบริการยังไงอ่ามันต้องทำขนาดนี้เลยนะแต่คนในประเทศนี้มันช่วยไงมึงก็อยากรวยแบบเขาอยากโชคดีเหมือนเขาอยากเฮงเหมือนเขาแต่ไม่ได้ลงมือลงลึกในเรื่องขององค์ความรู้ ที่จะไปหาข้อมูลในเชิงลึกแล้วลงมือปฏิบัติทดลอง อันนี้หลักใหญ่มันต้องทำอย่างนี้ นี่พูดจากชีวิตจริงเลยนะ อาจารย์จะหุงกวนสีผึ้งเนี่ยไม่ใช่ไป อยู่ๆก็หุงกวนนะทดลองสิถ้าใช้น้ำมันมะพร้าวกิโลหนึ่งเทียนขี้ผึ้งจาก เทียนแท้จากรังผึ้งกิโลหนึ่งมันเนื้อมันเป็นไงมันเนียนไหมมันแข็งไปไหมเออลองทดลองสัดส่วนแล้วใส่ใส่ว่านออกไปจะเป็นไงกลิ่นเมื่อไหร่จะออกเออแล้วถ้าเกิดทดลองเอาใส่ไปมันจะไหม้ไหมเพราะใส่กระทะมันเหมือนทอดไหมมันต้องทดลองทำเองทุกอย่างทดลองถูกลองผิดลองถูกลองผิด จนกระทั่งได้บทสรุปคือวิชา คุณก็เช่นเดียวกัน อย่าให้ดูแต่ดวงสิไอ้ดูแต่ดวงว่าดีคุณไปคิดเอาเองเหรอบางทีคุณคิดไม่ได้อะผมจะพูดให้ฟังคิดให้ตายทุกคิดก็คิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องจริงเอาละครับ โดยสรุป องค์รวมของดวงชะตาของชาวราศีเมษ ในครึ่งปีหลัง จะมีเกณฑ์เป็นไปในเชิงการงานโดยภาพรวมว่ามีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสรอคุณ ขอให้คุณมีความหวังความตั้งใจที่จะลงมือไปเรียนรู้สร้างองค์ความรู้จริงลึกทุกมิติ เรียนรู้โลกในเรื่องของเทคโนโลยีคุณเรียนรู้ไหม TikTok นะ แพลตฟอร์มต่างๆอ่ะใช่ไหม Instagram Line Facebook ต่างๆนะครับ YouTube เรียนรู้สิ มันจะต้องทำยังไงกฎกติกาเขาว่าอย่างไรกฎกติกามารยาทไม่ให้มีปัญหาไม่ให้ผิดอะไรที่เป็นกฎระเบียบใหม่นู่นนี่นั่นนะเราจะเอา product เข้าไปสู่ตรงนั้นได้ยังไงในเมื่อตรงนี้ไม่มีต้นทุนแต่เป็นต้นทุนแห่งการเรียนรู้แต่ก่อนคุณจะทำอย่างนี้ได้คุณต้องไปซื้อทีวีซื้อวิทยุซื้อหนังสือพิมพ์ต้นทุนมโหฬารเลยนะเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่นี่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้คุณจะต้องรู้นี่พูดถึงลงลึกเลยนะชาวราศีเมษจะต้องรู้เพราะมันมีโอกาสรอ แล้วให้คุณรอแค่ปีนี้ พอปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดไปแล้วนะ ไปถึงปีเจ็ดหนึ่งเนี่ยมันจะไม่ให้โอกาสคุณแล้วนะ โอกาสตรงนั้นยากเพราะตอนนี้กัมมะลาภะ อยู่สองปีครึ่ง ตั้งแต่มีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกไปจนถึงวันที่สิบเก้าพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเพราะนั้นนี่คือบอกกล่าวให้ได้ทราบแล้วโดยเพราะวันที่หนึ่งกรกฎาคมจนถึงวันที่สี่พฤศจิกายนเนี่ยปลายปีนี้เป็นช่วงที่คุณ ที่เกิดราศีเมษคิดออกคิดก่อร่างสร้างลงมือทำ ด้วยความตั้งใจคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะเจอและคุณจะจับมันมั่นคั้นมันตาย จำไว้นี่คือเรื่องดีเรื่องการเงินก็เป็นไปตามที่ได้บอกกล่าวเอาละครับดวงชะตาของคุณก็เป็นไปในบริบทนี้ส่วนชีวิตคุณก็ต้องสร้างบุญสร้างกุศลดุจลมหายใจเพราะบุญเป็นกำลังเริ่มต้นตั้งแต่ได้ทำแล้วมีความสุขเลยแล้วก็เป็นกำลังสะสมไปเป็นตัวหนุนเสริมเพราะไอ้ที่เราดีรวยมีโชคลาภมีอะไรมากกว่าใครแล้วทำอะไรเท่าเขาและดีกว่าเขาเนี่ยบุญมันเป็นกำลังโบราณว่าแข่งเรือแข่งพายแข่งได้บุญวาสนาแข่งยากต้องทำเอาเองดังนั้นหาโอกาสสร้างบุญบุญใหญ่ที่ผมแนะนำนะครับกับพระอริยสงฆ์ หลวงตาสิริอินทสิริท่านสร้าง นะครับสังเวชนียสถานสี่อยู่ที่ขอนแก่น นะครับและเป็นโอกาสจากนี้จนถึงแค่ปลายปีเจ็ดสิบนี้เท่านั้นท่านจะสร้างเสร็จให้เสร็จสำเร็จเสร็จสิ้นใครสนใจก็ร่วมบุญกับท่านที่จะเป็นมาเป็นมหาวิหารทานคู่แผ่นดินไปอีกหลายร้อยปีหรือเป็นพันปีนะครับร่วมมือกับท่านสองบุญเร็วๆนี้ก็คือบุญทำให้ดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งดวงวิญญาณเล่ร่อนและญาติขาดมิตรดวงวิญญาณบรรพบุรุษของคุณเองซึ่งผมได้นำกระทำต่อเนื่องมาสิบสามปีปีนี้ทำเป็นปีที่สิบสี่นะครับปีนี้จะจัดบุญใหญ่ที่วัดเจ้าอามเพราะนั้นใครจะเป็นเจ้าภาพถวายผ้าไตรจีวรสังฆทานออกโรงทานหรือกิจกรรมบุญต่างๆในรายละเอียดติดต่อตามข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับหรือ ไลน์ ดี แอท ฟันธง ดอท คอม นะครับ นี่คือสิ่งที่อยากบอกกล่าว ส่วนในเรื่องวัตถุมงคลต่างๆที่เป็นของมงคลเสริมบุญญาราศีเดี๋ยวไปติดตามชมในคลิปของฟันธงสิบสองราศีออนโซเชียลกันแล้วกันนะครับเอาละครับนี่คือภาพรวมบอกให้ได้รู้ให้ได้ทราบ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณ เอส โอ เอส Plus ชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นใส่ในกล่องดินสอครับ มีลายมินเนี่ยนและ Hello Kitty Hello Kitty <laughs> ลายลิขสิทธิ์น่ารักนะครับถูกต้องเลยนะครับราคาเพียงชุดละแปดสิบเก้าบาทนี่น้องๆหนูๆเนี่ยนะ มีไอ้คืองี้ เราเนี่ยใช้มีดปอกผลไม้กลางคืนฟุบเผลอมันพลาดโดนนิ้วเลือดออกโอ้โหเลือดตกยางออกคือหรือหรือเดินไปชนอะไรเหล็กเหยียบมันเพียงค่ำกลางคืนนะ เพราะนั้นบ้านเราทุกบ้านควรจะมีชุดปฐมพยาบาลชุดเล็กเอาไว้นะ เพราะนั้นเนี่ยในในเรื่องแบบของยาฆ่าเชื้อนะหรือจะเป็น นู่นนี่นั่นคุณก็ต้องไปหาแต่ถ้าเกิดพูดถึงพลาสเตอร์เนี่ยนะครับพลาสเตอร์เนี่ยอาจารย์ให้นึกถึง เอส โอ เอส Plus แล้วมันหาซื้อไม่ยาก นะครับมีทั้งแบบกันน้ำรุ่นธรรมดาและแบบผ้าก๊อซนะครับ หาได้ตามร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น และร้านขายยาทั่วไปทั่วประเทศครับเอาละครับนี่คือสิ่งที่อยากบอกกล่าว เอาละครับสุดท้ายนี้ขอขอให้ชาวราศีเมษ ดวงชะตาครึ่งปีหลังคุณจงเดินดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทเจอหลักคืองานของชีวิตที่จะสามารถเริ่มต้นสร้างชีวิตไปสู่ความสำเร็จอย่างรุ่งโรจน์ในปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบต่อไป จงประสบความสำเร็จทุกคนเทอญ ฟันธง